โอเคนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับ ในวันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมเกม FIFA Mobile นะครับ ที่เพิ่งมีกิจกรรม UTOTY เข้ามานะครับ ก็ในกิจกรรมนี้นะครับ ก็จะมีนักเตะโหดๆเข้ามาเพียบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ็มบัปเป้ที่มี OVR สูงสุดถึง 112 เลยนะครับ เบนซิม่า เมสซี่ โมริต เดอะบอย ฟานไดและอย่างในประตู อย่างคูตัวนะครับ แล้วก็ตัวอื่นๆอีกมากมาย ก็โอเคนะครับ ก็มาดูวิธีการเล่นเพื่อรับนักเตะพวกนี้กันเลยนะครับ ในกิจกรรม UTOTY ก็จะมีเกมมาให้เล่นนะครับ ก็เป็นเกมนี้เลยนั่นเอง ก็เป็นเกมง่ายๆเลยนะครับ ให้เราชนะแค่ 15 ตาเท่านั้นก็จะสามารถรับนักเตะ TOTY OVR 106 ขึ้นไปเลยนะครับ 1 ตัวนั่นเอง ซึ่งเราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะเล่นเกมแบบไหนที่เราถนัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมแบบ VH Attack นะครับ ก็คือการเล่นแบบรวดเร็วนั่นเอง แข่งการทำประตูใครทำได้เยอะที่สุดคนนั้นเป็นฝ่ายชนะนะครับ และก็อีกอันนึงนะครับ ก็จะเป็นในหมวดของ Head to Head นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการแข่งขันแบบเต็มเกมเลยนะครับ ก็คือ 90 นาทีนั่นเอง ในแต่ละรอบนะครับ เราจะได้รับรางวัลอยู่ที่ 50,000 เหรียญเลยนะครับ ซึ่งถ้าหากเราสามารถชนะได้ 15 ครั้ง เราก็จะได้รับนักเตะ OVR ที่เป็น TOTY 106 บวกขึ้นไปเลยนะครับ 1 ตัวทันที อันนี้เป็นรางวัลที่การันตีที่เราได้แน่นอนเลยนะครับ ซึ่งในกิจกรรมนี้นะครับ ในตอนเริ่มแรก เขาจะให้ตั๋วแข่งขันมาฟรี 15 ใบนะครับ ให้เราสามารถนำมาเล่นเกมนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งผมก็ได้นำมาเล่นแล้วนะครับ ใน 15 ใบที่เป็นของฟรี ผมชนะไป 13 ตานะครับ แล้วก็แพ้ไป 2 ตา เพราะฉะนั้นตั๋วนี้เราสามารถเพิ่มได้นะครับ โดยการเอานักเตะ TOTY ที่มี OVR 98 ถึง 100 มาแลกตั๋วการแข่งขันได้นะครับ ที่เมนูตรงนี้เลยนะครับ เราจะสามารถแลกตั๋วแข่งขันได้ 5 ใบนะครับ วิธีการแลกนะครับ เราจะใช้นักเตะ OVR 98 ถึง 105 ตัวนะครับ ซึ่งนักเตะพวกนี้นะครับ เราก็สามารถไปหาได้จากการสุ่มนักเตะ TOTY แบบปกติเลยนะครับ ก็สำหรับการสุ่มหานักเตะนะครับ ก็จะอยู่ทางเมนูด้านขวาเลยนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเอง ในการแลกแต้มนักเตะนะครับ ก็สามารถแลกได้จากเมนูตรงนี้เลยนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็มาแลกตั๋วการแข่งขันกันเลยนะครับ เพราะผมเหลือแค่ 2 ตาเท่านั้น กดแลกไปเลยครับผม ใช้ 5 ตัวในการแลกนะครับ ก็พอดีเลยครับ กดปลดล็อกแล้วก็กดแลกไปเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมมีตั๋วคู่แข่งประมาณ 5 ใบแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะนำไปเล่น ให้ชนะให้ครบ 15 ตานะครับ และเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมจะได้นักเตะตัวอะไรนะครับ ที่เป็น 106 บวกนั่นเอง ก็โอเคนะครับ ตอนนี้ผมได้ทำกิจกรรมครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการชนะ 15 ตาในการแข่งขันนั่นเอง ตอนนี้ผมสามารถรับรางวัลได้แล้วนะครับ ก็มาดูที่ตั๋วและรางวัลกันเลยครับ กดไปที่กล่องของขวัญนะครับ ซึ่งสำหรับของผมนะครับ ชนะครบ 15 ครั้ง ผมจะมีโอกาสลุ้นรับแค่ 2 รางวัลนี้เท่านั้นนะครับ ก็คือนักเตะ TOTY 106 บวก กับโทเค็น TOTY 1,600 นะครับ ใน 2 รางวัลนี้ผมต้องการอะไรก็ได้นะครับ จะเป็นโทเค็นก็ดี จะเป็นนักเตะก็ดีนะครับ ได้ทั้งนั้นครับผม ส่วนรางวัลต่างๆ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ชนะน้อยก็อาจจะได้รับรางวัลที่ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้เล่นชนะให้ครบ 15 ครั้งนะครับ จะดีที่สุดเลยนั่นเอง โอเคนะครับ ก็มากดรับรางวัลกันเลยครับผม กดไปแล้ว มาดูกันนะครับว่าผมจะเกลือหรือว่าจะได้ของดีนะครับ แตะเพื่อเปิดครับผม ขอเป็น UTOTY ด้วยเถิด เฮ้ย ได้นักเตะนะครับ 106 บวก มาดูกันนะครับว่าผมจะได้ตัวอะไร เยอรมันนะครับ CDM อยู่ทีมบาเยิร์นนะครับบาเยิร์นมิวนิกมาแล้วครับผม ผมคิดว่าผมน่าจะเกลือนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้ จริงๆผมอยากจะได้โทเค็น 1,600 มากกว่านะครับ เพราะผมจะสามารถนำไปสุ่มนักเตะได้ 40 ครั้งเลยนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็สำหรับของผมก็น่าจะเกลือนะครับอ้อผมได้โทเค็น TOTY มา 1,600 ด้วยนะครับ สรุปแล้วว่าผมไม่เกลือนะครับ ได้ทั้งนักเตะแล้วก็ได้ TOTY เลยนั่นเอง ก็สรุปว่าที่ผมพูดไปเมื่อกี้ผมพูดผิดนะครับ ที่ว่าจะลุ้นรางวัล 1 ใน 2 นั้นนะครับ สรุปว่าเราจะได้ทั้ง 2 รางวัลเลยนะครับ ไม่มีการลุ้น เป็นรางวัลที่ได้แน่นอนนะครับ ก็คือเราจะได้ทั้งโทเค็นและเราก็จะได้ทั้งนักเตะ 106 บวกเลยนะครับ ก็ถือว่ากิจกรรมนี้ผมไม่เกลือนะครับ ก็ได้ทั้งนักเตะและได้โทเค็นเลยนั่นเอง สุดยอดไปเลยครับผม คุ้มสำหรับการชนะ 15 ครั้งของผมนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ เป็นการรีวิวกิจกรรม UTOTY ในเกม FIFA Mobile นะครับ ก็สรุปว่าถ้าหากเราเล่นให้ครบและชนะถึง 15 ครั้ง แล้วก็จะได้รับนักเตะแบบการันตีเลยนะครับ แล้วก็ได้รับโทเค็นมาด้วยนะครับ 1,600 เหรียญ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้เล่นก็สามารถไปดาวน์โหลดและมาเล่นกันได้นะครับผม ทางนี้ทางเกมนะครับได้แจกนักเตะฟรีมากมายเลยนะครับ สายฟรีมาเล่นแป๊บเดียว ก็สามารถสู้กับสายเติมที่เล่นมาหลายเดือนได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็เจอกันอีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม และเจอกันครับผม